ตำบลชีทุปชุกเนปาล มีการปกครองแบบเผด็จการ พวกมันหากินโดยการจับนักธุรกิจมาเรียกค่าไถ่และค้ามนุษย์ และตอนนี้พวกมันก็จับเจ้าสัวจีนคนหนึ่งมาเรียกค่าไถ่ และก็มีทหารรับจ้างคนหนึ่งเข้ามาช่วย แต่ก็ดันพลาดโดนจับตัวมัดไว้ซะงั้น และทีมมหากาพย์ก็เข้ามาช่วยไว้ พอเปิดผ้าคลุมหัวออก ก็พบว่าคนนั้นไม่ใช่ตัวประกัน แต่เป็นทหารรับจ้างอีกคนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยตัวประกัน และเขาก็มีชื่อว่าเทรนต์หรือเรียกได้ว่าพ่อคนเหล็ก จากนั้นทั้งทีมก็ได้ขี่ลวดสลิงหนีพวกทหารไปพร้อมกับตัวประกัน ส่วนพ่อคนเหล็กก็ได้แยกไปอีกทาง ลีและบาร์นี่ลอสก็โดนพวกทหารยิงล่วง ส่วนตัวลีและบาร์นี่ลอสก็โดนพวกทหารล้อมไว้ และบาร์นี่ลอสก็ใช้นิ้วมือทั้งสองนิ้วยิงพวกทหารตายเกลี้ยง แต่ความเป็นจริงแล้วภาคนี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกคน เขาคนนั้นเป็นมือสไนเปอร์ มีนามว่าบิลลี่ ไอ้พวกทหารมันก็ตามอย่างไม่ลดละ พวกมันขี่เรือไล่ตาม ทั้งสองฝ่ายก็ได้ซิ่งเรือไล่ยิงกัน บิลลี่ที่ซุ่มอยู่บนเขาก็ได้ยิงสไนลงมาใส่พวกทหารตายไปจำนวนหนึ่ง ส่วนลีและบาร์นี่ลอสก็ได้นำเครื่องบินมา แล้วก็ใช้แผนล่อนมรณะ สาดกระสุนใส่พวกศัตรูอย่างไม่ยั้ง ทำให้พวกมันตายเกลี้ยง และทั้งหมดก็ได้เดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางที่ใกล้จะถึงปักกิ่ง หยางก็ได้พาตัวเจ้าสัวนำส่งบ้านโดยการดิ่งพัสุธา และทั้งหมดก็ได้มาปาร์ตี้กันที่นิวออร์ลีนลุยเซียนา และบิลลี่ก็ได้ขอคุยกับบาร์นี่ลอสเป็นการส่วนตัว บิลลี่ก็ได้บอกกับบาร์นี่ลอสไปว่า อยากขอออกจากทีม และจะอยู่ต่อจนถึงสิ้นเดือน จากนั้นก็จะไปอยู่กับแฟนที่ฝรั่งเศส ทั้งสองคนพบรักกันที่อัฟกานิสถาน เธอเป็นสาวพยาบาล จากนั้นบาร์นี่ลอสก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปคนเดียว พอมาถึงโกดังเครื่องบิน บาร์นี่ลอสก็ขึ้นไปนั่ง คิดคำนึงอะไรบางอย่าง จากนั้นก็มีเสียงเรียกบาร์นี่ลอส ซึ่งนั่นเป็นเสียงของเชิร์ต ที่เชิร์ตมาที่นี่นั้นก็เพราะว่ามันเคือง ที่บาร์นี่ลอสระเบิดวิเลน่าไปครึ่งเกาะ และซัดเพื่อน ซี ไอ เอ ของมันสะพรุนเลยทีเดียว และที่มันเจ็บใจไปมากกว่านั้นก็คือบาร์นี่ลอสเอาเงินห้าล้านของมันไป และวันนี้ก็ได้เวลาที่เชิร์ตจะมาทวงหนี้กับบาร์นี่ลอสแล้ว โดยการมอบหมายงานให้บาร์นี่ลอส ให้ไปเอาของสำคัญบางอย่าง ที่เครื่องบินจีนที่โดนยิงตกในแถบดงนรกที่เรียกกันว่ากาซัก และตู้เซฟที่เก็บของนั้นมันไฮเทคโคตรๆรหัสจะเปลี่ยนเองทุก หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ถ้าหากป้อนรหัสผิดไปแม้แต่นิดเดียว ตู้เซฟนั่นก็จะระเบิด เชิร์ตเลยต้องส่งมือดีให้ไปช่วยในงานนี้ เธอเป็นผู้หญิงและมีนามว่าแม็กกี้ชาน เวลาต่อมาทั้งทีมก็ได้เดินทางไปที่เทือกเขากาซัก แถบที่เครื่องบินจีนตก เวลาต่อมาพอเดินทางมาถึงเครื่องบิน บาร์นี่ลอสก็ได้บอกให้บิลลี่ขึ้นไปหาที่ซุ่ม และพวกเขาก็ได้ช่วยกันงัดประตูเหล็ก เพื่อที่จะให้แม็กกี้เข้าไปปลดรหัสได้ พอได้ของออกมามันก็เป็นแค่กล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ พอจะเดินทางกลับก็มีกลุ่มคนจับบิลลี่มาเป็นตัวประกัน เพื่อแลกกับกล่องสี่เหลี่ยมใบนั้น พอแลกกันเสร็จมันก็เล่นสกปรก เตะมีดใส่อกของบิลลี่จนบิลลี่ตาย และพวกมันก็ขึ้นฮอหนีไป และทั้งทีมก็ได้มายืนไว้อาลัยให้กับหลุมศพของบิลลี่ ด้วยความแค้นของบาร์นี่ลอสที่เพิ่งเสียลูกทีมไป ก็ได้บอกให้กับลูกทีมที่เหลือว่า เราจะตามหามัน ฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้กับบิลลี่ ตัดมาที่ทางด้านของพวกโจร หัวหน้าของมันที่มีชื่อว่าบิลเลน ก็ได้มาเปิดแผนที่ดู ซึ่งไอ้กล่องที่ว่านั้นมันก็คือแผนที่เหมืองแร่พลูโตเนียม พวกมันเกณฑ์เอาชาวบ้านมาแล้วก็บังคับให้พวกเขาขุดตามหาแร่พลูโตเนียม เพื่อที่จะนำไปขาย ใครหมดแรงหรือแรงไม่มีก็จะโดนยิงตาย แม่งโคตรโหด และไอ้บิลเลน มันก็ยังบอกให้ลูกน้องของมัน ไปเกณฑ์เอาเด็กผู้หญิงคนแก่ เอามาให้หมดเพื่อที่จะมาขุดเอาแร่พลูโตเนียมไอ้เวรแม้แต่เด็กกับคนแก่มึงก็ยังไม่เว้น จากนั้นบิลเลนและลูกน้องของมันก็ได้พบกับพิกัดของพลูโตเนียม และมันยังบอกให้ลูกน้องของมันเอาพลูโตเนียมออกมาภายในสามวัน เพราะว่าจะมีคนยอมจ่ายให้ถึงสี่ล้านเหรียญต่อหนึ่งกิโล ตัดมาที่ทางด้านของทีมบาร์นี่ลอส แม็กกี้เธอก็ได้จับสัญญาณกล่อง และได้พบว่าพวกนั้นอยู่ใต้ดิน จากนั้นทีมของบาร์นี่ก็ได้ขับรถบรรทุกไป แล้วก็ไปเจอกับรถบรรทุกของพวกบิลเลน บาร์นี่และหลีก็เลยจะเข้าไปเค้นถามความจริงกับพวกมัน โดยการเดินเข้าไปดงตีน ไอ้บึกกล้ามโต พวกมันก็จะเข้ามาหาเรื่องบาร์นี่และหลี แม่งตัวใหญ่กับควาย สงสัยตอนท้องแม่มันกินเสาไฟฟ้ากับควายอีกตัวแน่เลย ลีและบาร์นี่ก็เลยต้องใช้หมัดแฝดซัดเข้าไปที่หน้าของมันหงายคางจะดัด และก็เกิดการต่อยกันในร้าน แต่ก็เป็นลีและบาร์นี่ที่เอาชนะมาได้ และก็ได้ข้อมูลมาว่าพวกมันเรียกตัวเองว่าแสง ทำทุกอย่างปล้นฆ่า จากนั้นทั้งทีมก็ได้พากันออกเดินทาง โดยให้ลีแยกไปเอาอาวุธอีกทาง บาร์นี่ลอสและทีมก็ได้เข้ามาพักที่เมืองร้างแห่งหนึ่ง รุ่งเช้ามา ทุกคนก็กำลังวางแผนที่กำลังจะออกเดินทาง ซีซ่าพอมันไขประตูออกไป ก็เจอกับพวกแสง อื้อซ่าเลยทีเดียว ซีซ่าเลยหันหลังกลับมา แล้วก็บอกให้ทุกคนมอบ จากนั้นกระสุนก็ปลิวมา เป็นว่อนเลยทีเดียว และทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้กัน ทีมของบาร์นี่ที่กำลังเสียเปรียบและกำลังพลน้อย เพราะอาวุธไม่พอ แถมพวกมันยังเอารถถังมาอีก แต่แล้วก็มีฝนกระสุนปริศนาสาดใส่พวกมันตายเรียบ และคนคนนั้นก็คือบุ๊กเกอร์ บุ๊กเกอร์เป็นเพื่อนเก่าของบาร์นี่ลอส พอทักทายกันเสร็จบุ๊กเกอร์ก็แยกตัวออกไป และคริสต์มาสก็ได้เดินทางมาถึงพอดี จากนั้นทั้งทีมก็ได้เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และก็โดนยิงจากคนในหมู่บ้าน ทุกคนก็รีบหลบข้างรถ แต่ลูกปืนที่ยิงมานั้น แม่งยิงพลาดเป็นกิโลเลยทีเดียว จะไม่ให้พลาดได้ยังไง แม่งคุณยายเคี้ยวหมากก็ยังมายิงปืน จากนั้นแม็กกี้ก็ได้ออกไปเจรจา โดยบอกว่าจะมาช่วยพวกเธอ และผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผมจะเรียกเธอว่า หัวหน้าหมู่บ้านก็แล้วกัน เธอก็ได้พาตัวบาร์นี่ไปดูที่ซ่อนของพวกเด็กเพื่อป้องกันพวกแซง ที่จะมาเอาตัวพวกเขาไปขุดเหมือง ที่พวกเธอต้องออกมาปกป้องเด็กพวกนี้ เพราะว่าพวกผู้ชายโดนบังคับให้ไปขุดเหมืองพลูโตเนียม แต่ไปแล้วไปรับไม่ได้กลับคืนมาเลย สามีและลูกๆของเธอก็ด้วย จากนั้นในเวลาไม่นานพวกแซงก็ได้เข้ามาในหมู่บ้าน เพื่อที่จะมาไล่จับตัวเด็กๆและพวกผู้หญิง แต่พวกของบาร์นี่ก็ช่วยหมู่บ้านเอาไว้ได้ ตัดมาที่ทางด้านของวิลเลน ตอนนี้พวกมันก็ขนแร่พลูโตเนียมเสร็จแล้ว และพวกมันก็กำลังจะเอาไปขึ้นเครื่องบิน เพื่อที่จะนำไปขาย ตัดมาที่ทางด้านทีมของบาร์นี่ก็ได้ขี่เครื่องบินมา โยนระเบิดใส่พวกแสง จากนั้นก็เอาเครื่องบินลอดถ้ำเฉยเลย พวกแรงงานที่กำลังจะโดนพวกแซงฆ่าทิ้ง แต่พวกของบาร์นี่ก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แต่ไอ้บินเลนมันก็ระเบิดถ้ำทิ้งทำให้ปิดทางเข้าออก ทุกคนเลยติดแงกอยู่ในนั้น ระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งเซ็งอยู่ในนั้น กันหน้ามันก็คิดอะไรออก มันก็คิดที่จะระเบิดผนังถ้ำพอมันจุดระเบิดเท่านั้นแหละแฟบแฟบเดียวหน้าแหกไปสิมึงกันหน้า อายไหมล่ะ จากนั้นผนังก็แตกออกมา แต่ไม่ใช่ฝีมือกันหน้านะ แต่เป็นฝีมือของเทรนส์พ่อคนเหล็ก และก็ทำให้ครอบครัวของชาวบ้าน กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเชิร์ตก็ได้เดินเข้ามาแล้วพาพวกของบาร์นี่ตามไปตืบบินเล่น บินเลนที่กำลังจะเอาแร่ขึ้นเครื่องบินอยู่นั้น พวกของบาร์นี่ก็มายืนดักรอ แม่งอย่างกับทีมอเวนเจอร์โคตรเท่ พอบินเลนมันเดินทางมาถึงสนามบิน พวกของบาร์นี่ก็สาดกระสุนใส่มัน จนรถของมันเสียหลัก ซัดเข้าไปที่อาคารผู้โดยสาร และก็เกิดการยิงกัน ตอนนี้ในสนามบินชุลมุนวุ่นวายกันสุดๆ แม่งยิงกันโคตรมัน ทางด้านของบาร์นี่ที่เห็นบินเลนกำลังหนีไป ก็ได้รีบวิ่งตาม ทางด้านลูกน้องของบินเลนที่กำลังจะหนีขึ้นหอไป ลีก็ได้เข้ามาสกัดดาวรุ่งไว้ สู้กันไปสู้กันมา ลีที่กำลังจะพลาดท่าโดนใบพัดตัดคออยู่นั้น ก็ได้พลิกตัวกลับเลยทำให้มัน โดนใบพัดหอตัดหัวขาดมุนอุยปุย ตัดมาที่ทางด้านของบาร์นี่และบินเลนที่กำลังยิงกันอยู่นั้น กระสุนของทั้งคู่ก็ดันหมด และทั้งคู่ก็ได้ทิ้งอาวุธแล้วมาต่อยกัน ฟัดกันไปฟัดกันมา บินเลนมันก็จะเล่นขี้โกงจับมีดขึ้นมา แต่บาร์นี่ก็ใช้จังหวะเผลอหยิบโซ่ขึ้นมา ฟาดเข้าไปที่บินเลน ตามไปด้วยมีดเสียบท้อง และการแก้แค้นให้กับบิลลี่ก็สำเร็จ ก่อนกลับบ้านเชิร์ตก็ได้มอบเครื่องบินลำใหม่ให้กับบาร์นี่ เพื่อแทนเครื่องที่เอาลอดถ้ำไป ตัดมาที่ปารีสฝรั่งเศส บาร์นี่ก็ได้นำเงินจำนวนหนึ่ง แล้วก็จดหมายพร้อมรูปภาพของบิลลี่ไปไว้ให้แฟนเขา เพื่อทำตามความตั้งใจของบิลลี่ จากนั้นทีมก็เดินทางกลับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Expendable สอง